น้องหันมีเรื่องอยกากบอกนิดหนึ่งนอกกะเพราะว่าเห็นหลายคนถ่วงหรือว่าท,าทักสามขีแปลว่านอ้องคือสิยังบอกเขาใจบางคนก็ว่าน้องสายแววแฟนกลับจากต่างประเทศหรือ,อยังกะเอา้าสบายดีสบายดีพี่น้องน้องสายแววทักไทยสบายดีพี่น้องเื้อทุกคนเลอท,ทั้งพี่น้องฟังเล่าฟังไทยในต่างประเทศน้องมื้อน้กาถคือโอกาสร้อยมาฟังไท่อีกแล้วทุกคน อันนี้ก็คือข้ามาเบียกเด้อมาบโบดนเน้องมาแปบแบบแ๊บเดียวแล้วก็กราฟแล้วก็บเบียกย้งก็ให้ทุกคนติดตามตอนต่อไปเนาะเดียวห้าสีะเลยเหมือนที่ว่าห้าสีกราบทุกคนอันนี้ห้ามารอตลาดเนาะอันนี้คือตลาดทุกคู่ก็คือเค่อยมาแล้วเธอหนึ่งื่อน,นี้ข้ามากับสาวๆเนาะทุกคนแต่ว่าก่อนที่จะไปเห็นสาวๆของห้าก็คือน้องหันมีเรื่องอยักเบานิดหนึ่งเนาะก็ เพราะว่าเห็นหลายคนถ่วงหรือว่าทักสามสี่แล้วน้องือสิยังบอกเข้าใจว่าเออน้องหันไปหาไออยู่ต่างประเทศน้องบอแเมนแฟนเพราะว่ามีแต่คนว่าเอ้ยรับแฟนจากต่างประเทศเพราะว่าน้องกับบบเคยบอกว่าอัน้องไปหาแฟนเนาะแล้วก็เพราะว่าเ้ากับไรมีแฟนก็คือบางคนก็ว่าน้องสายแววแฟนกับจากต่างประเทศหรือยังก็เอ้าเข้าไปหาอ่ายเดยทุกคนเดีอบโบเมนแฟนเนาะ นั่นแหละสามคลิปแล้วทุกคนกะเ้าาคืนราสีบว่าาอคืนราสีป๋าไปเลยเนาะเหลืองนี่แต่ว่ามันกับป๋บาโบได้ดีๆกับโบอยากให้ทุกคนเข้าใจพิดเนาะเพราะว่าเฮายังสวยสให้เฮามีแฟนได้จังได้ทุกคนจะฝ่า,า,ขาเข้าใจพิดเด้อเดียวถามมือได้มีแฟนสีมาประกาศเองเนาะว่าเออน้องสายแววมีแฟนแล้วโอ้ยไปอยากหัวเอา้านี่คือสาวๆของเราจ้าอุ้ยมือนี้คืองามแต่ว่า เสียตังและสวยว่าสั้นอันจือ้อใดว้อคนนี้เมื่อนั้นพบว์อะไรเป็นแนวนี้ก็สิจือ้อบอไดอันนี้เสาขมิ้นเสาอันบ้านยังเกาะบันเทียมันเปรียวเพื่อนว่าเมื่อนั้นเมื่อนั้นเพือพ่อนเพือ่อนยังบอกอยู่ว่าพักภาษาขมิน้นมาลวก <laughs> แต่ว่ามือนี่งามแห้งเด้อพี่้องเดิมป้าพีเถออันนี้ได้ยังแม่นี่ ในยังแน่นี่ยเอามาเมาเสือผาแต่ว่าน่องหันมาเป็นบริการย่างน้ำฝน,นซื้อว่าสิบวสือ,อยัางทุกคนสินมาหาแนวกินหลักกาบเับเนาะโอใจเพราะว่าจาาาังไนหอากับสิเมื่อแล้วทุกคนเออโอใจโอใจไปเขาของเราถูกใจสิ่งนี้จ้านี่ทุกคนสุดละหกสิบาทสิบบาทก็มีลายแห่งและะ้วกาโตได้เลยเนาะ อันนี้แมนซําว่าตลาดนัดนอกะว่ามือนี้เมือวันศุกทุกคนข้าจาว่าวันศุกเสาถิยนนี้คนจะห้ายแฮงเนี่ยหลายอีลหละะีแหลก็ะของ,ห,งอห้ายแหงนาะงใครที่มาอยากได้ยังนี้คือมีครบเลยมีทั้งโซนอาหารเสื่อ้าของสายกิฟต์ช็อปขนมนี้น่ากินมากอันนี้ขนมอะไรคะขนมเบื้องคะ่ะขายยังไงคะ นกล่องละสามสิบไปสี่สิบค่ะอ๋อใช่กล่องละสามสิบกับสี่สิบเอากล่องสามสิบหนึ่งกล่องค่ะมีกี่ชิ้นคะค่ะอาาโอ้โหสามนีม่ตังชิมหานะทำไมขายเยอะแยะรวมแป้งได้เลยนะคะรวมแป้งนะเ,เลยนะค่ะนี่าหยิบรวอมีเงาเลยโอ้ยเป็นตาเสีเพยเอิงเะ เราเราต้องซิมจากกองชิมหาอ่านเพื่อนวะได้เลยครับได้หวานงรครวบแปงได้หคะค่ะได้อันนี้แต่อย่าคัว <c oughs> <c oughs> เข้ <c oughs> <c oughs> เามาสองเถือ้วะนาอเออมาสองเถือล้วตอนนั้นมาก,กับมวยตอนนี้มาก,กับคนนี้ด้วยสาวโต๊ะสามสิบ ซื้อให้นะสามสิบาทค่ะคุบม่ปจอก่ะถ้าปล่อยให้มันเย็นมันจะยังอร่อยเลยค่ะด่าน,า,านว้าวแซ่บ <c oughs> ่ปป มซืออีกวะอร่อยมากแต่เราต้องกินให้มันหมดเพราะว่ามันมน,น,นข้างหวานเอนนี้กจะเือกอะไรหวาน่เาะเต็มแป้งอร่อยมากอืออือโอ้ยเดี๋ยวให้ให้คุณัวชิมอะไรชเมหนึ่ง แบบนั้นนะที่ไดเห็ดเป็นขนมดอกบัวอยู่บ้านเราแบบขนุก็หานที่เข้ามากแบบมันจะมีอะไรอ่าวเหนียวเขื่อนเยอะแยะก็คืาเขื่อนเยอะมากโคมบีโคมน้องเสบพี่สุดยอดเลยย่ามองนี่ไปย่ามองวันนี้ไปหาไปหาสีแนวอื่นเนี่ยแสดงว่ามีของดีอยู่ที่นี่เด้อถึงมาเหาะสองเนี่ยทุกคนอุ้ยสวยอ่ะแต่หนาเหลืองไปนิดนึง อันนี้กำลังหูว่ามีโซนนังกินอาหารเนาะทุกคนแล้าเจาะกระสีเอิ้ลูกคาตลอดเบียอ้วนเล้งซุปเปอร์เล้งโอเคบุหูว่าโอ้เป็นก็เป็นของกินปกติเนาะเป็นสม่ำเงแล้วก็มีหลายอย่างอยู่ทุกคนห่านอื่นก็สีเป็นชาบูบอ เนี่ยเยอะมากเลยอุ้ยมากบรนี่ครบจบแท้ก็เป็นตลาดทั่วไปฮแหละทุกคนตั้งแต่ว่าเป็นตลาดใหญ่แล้วก็มีเครื่องของหลายเนาะอันนี้คืออยู่นนทบุรีเลยทุกคนจะนั่งแท็กซี่กับบะหูวาข้าเจ้าสิไปส่งบอเพราะว่ามันขอนขางไก่เนาะโอ้บอ เขาโบไปเนาะรถหนีอนหอดของเฮาอยูอบ่บ,บ่หอดกินนะยังไ๋ล่ะบ้านนี้ทำงานเรียกยแล้วม,มันไก่เนาะเขากบอกไปส่งนะมันแค่ไปเท่านี้เขาไปส่งถ้ามันยู่งเกินเขาไม่ไป ะจะกลับทางนง้นเออแล้วห้อสิไปใช่มันยังสิบริยูเถื่อนซะน้องคาะพามิวซี่ได้คามิบ้านไหนที่บอกโมหัวเอากำลังหัวมีซองสาดะค้างกันได้ดิอันนี้คืออ่านว่ายังไงอะ่ะอ่านโปเป็นอาน่านมาจากไหนคะเธอ อ่านเพชรนวลเหรอแมนบอทุกคนอ่านพิดอ่านถือกล้ขอโทษขออภัยเนาะมันอยู่ไก่กับตลาดน้คู่อันนี้แม่นนั่งบมแม่นนังนน่งน,น้อง,งยืนมาสีเอิรนแท็กซี่บอ้โหว่าสีใดกราบแบบใดเพราะว่าแท็กซีบบบก่กับโบนัคอยกายนึกว่าห้าตองยางไปอน,นะปะายยางขึ้นไปเรื่อยให้ไปหาบอนเอิรนไก่ตลาดคือสิมี่ฉันว่า